บวบให้เราฝานเฉียงๆแบบนี้นะครับ น้ำมันนะครับ นำกุ้งแห้งลงมา คั่วนะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนู บวบผัดไข่นะครับผมจะเพิ่ม กุ้งแห้งลงไป เพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาตินะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ ผมจะเพิ่มน้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ นำไข่ไก่ลง ผมจะแยกนะครับ เพราะผมต้องการให้ไข่ไก่ของเราเนี่ย ไม่ฉุจนเกินไปเนาะ นำไข่ไก่ลงแล้วก็ ตีไข่ให้ ไข่แดงไข่ขาวผสมกันนะครับแล้วก็รอให้ไข่จับเป็นก้อน โอเคตักขึ้นมาพักไว้ครับ กระเทียมครับ เจียวให้หอม เมนูกับข้าวบ้านๆง่ายๆสไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ทำกับข้าวกินเองวันละหนึ่งเมนู พอกระเทียมเริ่ม เหลือง เราก็จะตามด้วยบวบนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ ดอกเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้บวบของเรา เขาเรียกว่ามีความสดชื่นเนาะ เกลือเนี่ย จะช่วยชูรสชาติด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยให้ ความเขียวของผักต่างๆเนี่ยยังเขียวอยู่ โอ้ยหอมมากเลยครับ กลิ่นกระเทียม เมื่อโดนกับความร้อนเนี่ยหอมมาก ใส่ลงไปแล้วก็ให้เราปรุงรสเลยครับด้วยซอสหอยนางรม รสชาติจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะ ให้เน้นซอสหอยนางรมเป็นพระเอกนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับเล็กน้อยก็พอ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึงนะครับ ผัดให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็นวดทิ้งไว้ให้ บวบของเรานิ่มนะครับ บวบนิ่มแล้วครับผมจะตามด้วยกุ้งแห้งที่เราทำการ คั่วไว้เนาะ แล้วก็ไข่นะครับ หลังจากนั้นก็เดาะพริกไทยตามได้เลย เพิ่มความหอม ผัดให้เข้ากันครับ ผมจะผัดไว้ทานกับน้ำพริกกะปินะครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ บวบผัดไข่ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูบวบผัดไข่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับมื้อเช้าๆทานกับข้าวสวยร้อนๆรับรองจะถูกใจคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ